แต่กายเองเจ็บนี่ไม่เคยลุกมานั่งตักยายเลยลุกไม่ไหวเลยลูกเหรอ มาหายมานั่งตักยายนี่เป็นเดือนแล้ว ยายสบายไม่เคยมีใครมานั่งตัก งั้นนั่งปุ๊บมันมานั่งปั๊บ เห็นเจ็บตัวว่ะ แต่ก็เจ็บไม่ลุกเลยลุกสิลูกหนู หนู มานั่งตักยายนี่มามา มาเร็ว มา มาลุกเจ็บขาข้าวมา เจ็บขาไม่ลุกซะแล้วมานั่งตักยายนี่อย่างนั้นยายนั่งไม่ได้มันจ้องเลยเห็นยายนั่งปุ๊บมาเลย ไปเลยจะนั่งตักยายเหรอลูกโอ้ยก็น่ารักว่ะ เออเมื่อก่อนเป็นเดือนไม่เคยเลย ไม่เคยมานั่งตักเลยค่อนชั่วเลยลูก แฟนคลับเองก็ดียาดีๆก็ส่งมาให้ลีโอเห็นไหมเขาก็รักลีโอไหม รีบหายนะลูกนะอาบกาวนี่หรือว่าคันนี่หรือยายกาวให้ แฟนคลับก็ดีทุกคนเลย อะไรดีส่งมาให้ลีโอ